เนี่ยกล้องวงจรปิด พังครับก็เลยใช้ตัวนี้ครับ รู้ต้องรู้นะครับถ้าประพฤติก็ จะทำอะไรเอาใครไม่รู้ไม่เห็นนะครับ พอรู้ต้องรู้การออกเดินทางนอกบ้านนอกสถานที่ครับ เขาก็ต้องมี การเฝ้าระวังครับ ผมเพิ่งมาทำครับเรื่องนี้ วงจรปิดเสียมาเป็นปีๆครับ คิดทักคิดขโมยเยอะ ครับ นี่คือความมั่นคงนะครับ คนนู้นก็เสียนะพาไปดู เนี่ยครับ เนี่ยตอนนี้ก็เสีย จับมิจฉาชีพได้เป็นปีครับ ทำอะไรอย่าใครไม่รู้ไม่เห็นนะครับ การออกมาใช้ชีวิตนอกบ้าน ก็ต้องรู้นะครับ ต้องมีความพร้อมนะครับ ประพฤติไม่ถูกไม่ต้อง ไม่ใช่ว่าเราจะมา ทำอะไรแบบนี้นะ แต่ทำอะไรหาใครไม่รู้ไม่เห็นนะต้องมีความพร้อม ต้องรู้